ทำอย่างไรดีถ้าบ้านยังขายไม่ออกสักทีสำหรับนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือผู้ที่อยากจะขายอสังหาริมทรัพย์ อาจจะต้องทำใจในช่วงนี้ เพราะตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งทำให้อสังหาริมทรัพย์ขายออกไม่ง่ายนัก เพราะคนส่วนใหญ่หันมาระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ดังนั้นถ้าคิดจะขายบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโด หรือที่ดิน หากไม่มีความรู้และประสบการณ์ในการขาย รวมถึงเรื่องกฎหมายการเงินขั้นตอนทางราชการ การขายอสังหาริมทรัพย์ อาจเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อน แนะนำให้ใช้บริการนายหน้า ผู้ช่วยคนสำคัญ ที่จะช่วยให้อสังหาริมทรัพย์ที่ถือครองอยู่ในมือนั้น ขายออกง่ายขึ้น ควรเลือกนายหน้าที่มีผลงานและความน่าเชื่อถือ ซึ่งสามารถทำงานได้ครอบคลุมครบทุกส่วนแทนคุณได้จริง นายหน้าจะทำการตลาด หาลูกค้า ติดต่อ และดำเนินการต่างๆ รวมถึงพาลูกค้าไปดูบ้านและปิดการขาย จัดเตรียมสัญญาซื้อขายบ้าน แจ้งให้เจ้าของบ้านเตรียมเอกสารต่างๆ และช่วยอำนวยความสะดวกในการซื้อขายและโอนกรรมสิทธิ์อีกด้วย
ช่องทางการตลาดที่มากกว่า เพื่อโอกาสในการขายที่มากกว่า เกตจากกูสโปเอสเตทสวัสดีค่ะ คิดจะซื้อขายบ้านที่ดินและอสังหาคิดถึงเกตนะคะ เกตมีช่องทางการตลาดที่มากกว่า มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ มีเอเจนต์นับร้อยที่คอยช่วยขาย อีกทั้งเกตยังมีประสบการณ์ในการขายบ้านที่ดินและอสังหาที่ช่วยให้คุณขายได้ง่ายขึ้น ไวขึ้น และสะดวกขึ้น เกตเชื่อมั่นว่าการทำงานหนักอย่างชาญฉลาด โดยใช้ระบบ ประสบการณ์ และช่องทางการตลาดที่มากกว่าทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่แตกต่าง อย่าลืมดูลิงก์ที่เกตส่งให้นะคะ เพราะทุกอย่างต้องการมืออาชีพ คิดจะฝากขายอสังหาคิดถึงเกตกูสโปเอสเตท ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด เก้า หก สี่ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด เก้า หก สี่ ห้า ขอบคุณค่ะ